ขนทัพแบบคึกคักกันมามอบความสุขต้อนรับปีใหม่ สองพันสิบหก ที่จะมาถึงนี้ชนิดจัดเต็มแน่นเวอร์สำหรับสองซุปตาสุดฮอตหนุ่มเจมส์จิรายุและสาวแต้วณฐพร พร้อมด้วยสามนักแสดงจากซีรีส์ฮอร์โมนซีซั่น สาม อาทิ แบงค์ สกาย และแพรวา ที่แท็กทีมกันมาร่วมกิจกรรมในงาน เอ ไอ เอส Bangkok Countdown สองพันสิบหก at Central World ภายใต้ธีม เอ ไอ เอส Digital Playground ตะลุยความสนุกต้อนรับเทศกาลปีใหม่แม่เรียกว่าหนุกหนานคึกคักถูกใจกันเลยใช่ไหมคะ
ครับก็เรียกว่าขนทัพมาส่งความสุขครับ ก็จะให้ลูกค้า เอ ไอ เอส ได้มีความสุขกันครับ เพราะว่ามีก็กิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยตั้งตั้งแต่ที่เปลี่ยนมือถือ สองจี เนี่ยมาเป็น สามจี กับ สี่จี ฟรีเป็น สิบ ล้านเครื่องเลยนะครับ แล้วยังมี
ค่ะ
ที่นี่เลยครับที่อยู่ตรงนี้กันก็เป็น ลาน
Digital Playground ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น เอ ไอ เอส Digital Playground ครับ แล้วยังจะมีเขาดาวปีนี้อีกก็เป็น เอ ไอ เอส Bangkok Countdown ครับผม
ใช่ค่ะ ก็สำหรับใครที่ยังอยู่กรุงเทพนะคะ แล้วก็อยากจะหาที่ที่แบบฟินๆ แล้วก็ได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมาย ก็มาที่นี่ได้เลยที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะสำหรับลูกค้าทุกๆคนเลยค่ะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆในช่วงปีใหม่ แล้วก็อย่าลืมมาที่ เอ เอ เอส เอ่อ Digital Playground ค่ะ
แม่พอเสร็จงานปุ๊บวันรุ่งขึ้นหนุ่มเจมส์จิรายุก็ต้องบินลัดฟ้าไปประเทศเวียดนามเพื่อเรียนศิลปะการต่อสู้กับจอห์นนี่เหงียนต่อทันทีอืมเรียกว่าจะมาเอาดีทางด้านบูแล้วใช่ไหมเอ่ย
ไปเรียน ศิลปะการต่อสู้เหมือนเดิมครับ จากครั้งที่แล้วที่ไปตอนเดือนธันวาช่วงนี้แหละครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็ไปอีกเหมือนกัน
ทำไมถึงไปเรียนนานขนาดนั้น
ก็รอบที่แล้วไป ห้า วันครับ รอบนี้ไปทั้งหมด plan ว่าจะไปประมาณ เก้า วันครับ ก็คือเดี๋ยวก็ก็จะไป ขุดขุดเรื่องที่เคยเรียนมาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็เสริมทักษะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ให้มันมีอะไรแบบดีขึ้นดีขึ้นด้วยครับ
เตรียมจะมีโปรเจกต์อะไรที่เกี่ยวกับบูบูอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วก็มีเดี๋ยวจะมีละครที่จะเป็นบู๊ครับ ใช่ แต่ว่าก็เป็นโปรเจกต์ที่เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีว่ามันเป็นอะไรยังไงครับ
ส่วนสาวแต้วณฐพรที่เพิ่งบินลัดฟ้ากลับมาหมาดๆหลังเจ้าตัวไปลันลารับลมหนาวที่ประเทศญี่ปุ่นกับหนุ่มต้นหวานใจ เรียกว่าสวีทไกลท่ามกลางหิมะเลยเนาะ
ไม่หวานค่ะ
หวานถ้าที่เห็นภาพอะไรอย่างงี้
แค่แบบมีรูปคู่เยอะอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้หวานอะไร เพราะว่าไปกันเป็นแก๊งๆ ก็กินเที่ยวแล้วก็เล่นสโนว์บอร์ดเล่นสกีกันสนุกดีค่ะ
เห็นว่าทริปนี้ต้นเป็นคน request ด้วย
ใช่ค่ะ ก็เป็นคนเหมือนต้นคิดอะไรเงี้ย แล้วก็ทุกคนก็เออออยากไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วต้นเป็นคนจัดแผนให้หมดเลยไหม
อืม ไม่ค่ะ จริงๆมีพี่ที่ที่รู้จักไปด้วยกัน แล้วเขาก็ช่วยจัดแจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ